อาร์เซนอลพิจารณาหวังดึงอดีตแนวรุกแมนยูเข้าเสริมทัพซัมเมอร์นี้ อาร์เซนอลเตรียมกลับมารื้อฟื้นความสนใจในตัววิลเฟร็ด ซาฮา แนวรุกของคริสตัลพาเลซอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ต้องแย่งกับหลายทีมในยุโรปที่ติดตามสถานการณ์ของนักเตะเช่นกัน คาดว่าดาวเตะทีมชาติไอวอรี่โคสต์จะย้ายออกจากเซลเฮิร์สต์พาร์คเมื่อสัญญาปัจจุบันของเขาหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ พาเลซต้องการให้ซาฮาเซ็นสัญญาฉบับใหม่ แต่ดูเหมือนว่าแข้งวัย สามสิบ ปีกำลังเตรียมย้ายออกจากทีมท่ามกลางความสนใจจากหลายสโมสร ล่าสุดมีรายงานล่าสุดอ้างว่าซาฮากำลังพิจารณาที่จะย้ายไปอยู่อัลนาเซอร์ของซาอุดิอาระเบีย ซึ่งเขามีโอกาสร่วมงานกับคริสเตียโน โรนัลโด แต่หลายสโมสรในยุโรปก็สนใจเขาเช่นกัน ตามรายงานจากฟุตมาร์เกโตสื่อในฝรั่งเศสระบุว่าอาร์เซนอลเป็นหนึ่งทีมในยุโรปที่กำลังพิจารณาคว้าตัวซาฮาในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยมีการอ้างว่าบาเยิร์นมิวนิก โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ และ อาร์ เอส โมนาโก ก็อยากจะเซ็นสัญญากับซาฮาเช่นกัน